ชมพูนี่สุดยอด
โอเค ป้า
เหลืองผึ่งหวานหรือว่าแดงชมพูเนาะ
ดอก จ้ะ แมน
ป๊าดเบิ่งผ่องพี่น้องเลยเลย
งามให้หน่อยเนาะ
สุดยอดครับผม อุ้ยยักษ์อีหลี
ป้า
ป๊าดอุ้ยอีตันยักษ์เลยครับนี่ผมเป็นทับเตาด้วยอีตันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเนาะ
ค่ะ
พอกันที่เก่าเวลาเดิม ช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
จ้ะ
มากับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ควรวัดคือเก่าเนาะ
ค่ะ
พายางมื้อนี้พี่น้อง มาลุ้นกันว่าพิกัดที่ยางนี่ อยู่หลังค่ายเนาะ หลังค่ายทหารเด้อครับผม แต่ว่าสิมานประมาณเดี๋ยวลุ้นกันครับผม ไปลุ้นกันเลย
ไปค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็เดือนลืม
วันที่23
23
พฤษภาคม
พค67ครับผม
ค่ะ
ลุ้นกันมานประมาณเนาะไปครับ
ไปครับ
โอ้ยดอกเก็บยากจนว่าได้ขี่หลังคนเก็บมันเด้
โอ้โห ดอกงามๆเลยจ้ะ
เอาบดดินก็มีบ้านเฮา
บดดินบ้านเฮา
เห็นบ่
สงำ
ช่องชะงำเลยครับผม บดดินอุ้ยดอกงามๆเลย
นี่จ้ะ
เรื่อง
บดดินบดดิน ไป
อุดมากับพ่อใหญ่ขวนวัดคือเขาครับผมเหมือนนี่คือเขา
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
แม่ใหญ่เป็ด พ่อใหญ่คอง
ป้าลันทีนี้
ขวนวัดพาลุยครับผม
มันก็ออก
ผู้นำทางเบาฝนด้วยครับผมไปใส่ตรงไปนำกัน ไปในกันตลอด บดดินบดดินพี่น้องงามๆ
โอ้ อุ้ยนั่น
ไปผัดน้องเสะเดือนเนาะ
จ้ะ
แซ่บครับผม บดดิน ช่องเชียงคำอำเภอภูสิงห์เนาะเสะเดือน นี่บดดินคือกันเฉย
เอา
เอาจริง
นี่แหละเขาจึงไปอยากเอากระเป๋าใหญ่มา
ถ่ายไปข้างหลังอีกเนาะ เป็นแถวเลย
เปลี่ยนนิดหน่อย
บ้านก็มีขึ้นไม้ก็มี
นี่จ้ะ พี่นะ เสียบ
รอบแรกบดดินครับผม เป็นแถวเลย
กำลังขึ้นก็มีหน่อย
กำลังขึ้นน้อยๆขึ้นนี่ อ่อนงามเลย ใกล้ดอกนึงนี่
ตั้งเก็บ พูดนี่เดี๋ยวไปเห็น จับเป็นจุ่มเลย
เกิดเป็นกอ
อู้ขา
งามแห่งเนาะ
ขางามแห่ง
งามครับ โอ้ยเก็บไปเช้าเดือนครับผม โอ้ยงามครับ อีกดอกหนึ่ง อุ้ยมันอีกดอกหนึ่งเด้อนี่เป็นแถวเลยเอาสะเดือนมาแล้วเด้อสะเดือน อุ้ยกำลังขึ้นนี่
อืม
นี่หน่อยเต็มเลย
เออเนาะ
น้อยกำลังขึ้นพุ่นทั้งหนาอีก
โอ้ อุ้ยทั้งปีกำลังงาม
กำลังขึ้นเลย
นี่
กำลังขึ้นกำลังจุ้ม
แม่น โอ้
กำลังขึ้น
หน่อยเนี่ยเต็ม
โอ้ยมันมีจักดอกซะเดือน20พุ่นดิ
ของเสียเก็บก่อน
โอ้ยนี่หน่อยก็มีกำลังขึ้นก็มีโอ้เป็นแถวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้บาด
โอ้ลุยเชื่อปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นละ
เก็บเลยวะ
ตัดขาเนี่ยก็ดีแค่นี้ จะได้สะอาดสะอาด นั่นละ โอ้ยตรงนี้ไหม โอ้ยตรงนี้เนี่ย โอ้ยมองไม่เห็น โอ้งามคักเลยนี่กำลังขึ้นอ่อนๆเลยนี่
ต้องเดี๋ยวเราค่อยเปิดเอง
เอาเปิดครับ
เออ
อุ้ยพี่น้องคุณครับผม โอ้โถ
ขออนุญาต นี่จักหน่อย
งามแฮงเนาะหลังอ่อนๆนี่
เก็บไว้เด้อ
เก็บเลยเก็บเลย
นี่เต็มอยู่นี่
อุ้ยกำลังขึ้น
กำลังขึ้น นี่เป็นเขื่อนเลย
เต็มเลย พุ่นทั้งพุ่น พี่ น้องมันแถวเลย หน่อยๆแห้งเนาะ
ขายาวๆ
ขายาวๆเลยล่ะเพิ่นนี่ เอาเลยเด้อ
งมเอางมเอาเลยแหละ ไอ้มีดข่อย
เนี่ย
โอ้นี่ดิ
งามแห้ง
ปาดเลยตัวนี้สุดยอด
นี่ไม่ออกให้เพื่อนนะ นั่น
ตับมันเมิด
หลุมปางงาง
เมิดแล้ว
หาคุณสันๆเนาะ
ไป มันอยู่เหนือดิน
งามครับ
ผึ่งไว้
ผึ่งไว้หรือว่าคาลาย
แม่นจ้ะ
เห็ดผึ้งหวานออกครับผม
โอ้ยมามามา
เป็นแถวเป็นปืดเลย
มาเบิ่งแบบนี้เลยจ้ะนี่นี่นี่
พุ่นครับผมผึ้งหวาน
โอ้ย
นี่มาเป็นแถวเลย
ไม่ใช่เป็ดพ่อว้ายพ่อใหญ่เหยียบ
อุ้ยเป็นแถวไปเลยพุ่นผึ้งหวานครับผม พุ่น
มือ
แดงขี้ก็มี
นี่นี่นี่
อุ้ยหลายแห้งหลายแห้งเอา
เก็บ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 
อุ้ยหอดปุ่นเลย
เก็บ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 
เอา เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บยายเก็บเก็บเก็บ
เอาเก็บเก็บ
หลายแห้งคันแบบนี้มาพุ่นกะที่
เอาละบาดนี้เห็นบ่ว่าแล้วตัว
บ้าน
แกงแซ่บ
อุ้ยจังสิ
กำลังอ่อนอยู่อ่อนอยู่
ต้องเอิ่นหากระตาสองเร็ว ปาดอุ้ย
อุ้ยอ่อนๆเลย
อุ้ยถือฝนหมู่บ้านที่นี่เนาะ
ดอกอ่อนๆเลยดอกอ่อนๆเลยแต่บ้านซื้อ
คนหมู่บ้าน
โอ้โหหวานอีหลีบ่ซิมมึงก่อน
นี่งามพี่ หวานคักๆนี่
หวานเลยเนาะ โอ้ยเสียดายดิอุ้ยนั่น
ไปทั้งคุณเลยด้วย
อู้ ปาด
อุ้ยเกิดแบบทับซ้อนเลยเนาะ
อุ้ยเทา
นั่นได้แกล้งได้แกล้ง
แก้แก้
เกิดมาเสื่อน
เอากระตามานะ อุ้ยแดงก็มี
แดงเห็ดแดงก็มีเอา แดงขี้เป็นแถวเลย
เอา แดงชีก็มาเห็ดหวานก็มี
ได้แกงแน่นอน
ได้แกงแน่นอน
ไม่เคยผิดหวังครับผม
ที่จะนี่ครับผม
โอ้ ติดกันเลยทั้ง
ซ้ำ
แดงชีทั้ง
ทั่ว
อะไรเนาะ
ทั่วออกทั่วถีบเลยเห็ดนี่
สุดยอด
เด็กก่อนนึง
เฮ้ย อ๋อดอกนี่เนาะ อุ้ยนี่ไต่ท่อคุณ นี่
อุ้ย
เอ้า
ยังบ่เห็น
โอ้บกกลมบ่เห็นอุ้ยดอกงามๆเลย ป๊าดถู โอ้เสือเดือนหอบมื้อนี้หอบ
อุ้ย
หอบเห็ดหอบเห็ดอุ้ยหอบเห็ด ทั้งแดงชีทั้งขาลายด้วยบาดนี้
เขา
อุ้ยอุ้ย
นี่ดอกนึง
เอาเปิดออกมาเลย
โอ้ย
นี่นั่นดอกอลังการได้บ่
อ้ายเอาไว้
ไม่เชื่อ ดอกใหญ่แห้งโกรธว่าเอาดอกพี่น้อง ชมพู่นี่สุดยอด
ป้า
เหลืองลุยหุยเลยอุ้ยสุดยอดความหวานนะครับผม
ด แต่อ่อนๆกันแล้วแสบ
อุ้ยแดงฉี่ไงเอ้า
ไง
ดอกนี้
พุ่นน่ะ
สุดยอด
โอ้มือนี้ผึ่งร่วมขนาดเลย
มันร่วงเลย
ขนาดแท้
โอ้ดอกงามครับ กระจอด เก็บหมดปานนี้เนาะดอกแก้ง
ดอกอวบขนาด
แดงหมดปลาพี่น้องมานี่อุ้ยผุนข้างหลังสะเดือนเป็นแดงๆเลย
แดงชัวเลยบ่นี่ เดี๋ยว เอาตัวผีก่อน
เก็บเก็บเก็บสะเดือน อุ้ยกำลังจุ่มๆเลย
ข้างหลังน้ำเด้อ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใส่ขวดเลยพี่น้องเนาะ เอาสะเดือนเก็บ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 เร็วๆ ฝนสิมาฝนได้จุ่มจุ่มอีกพูนพูนจุ่มเต็มเลย เร็วๆฝนสิตกก่อน
ขายาวๆเลย
พูนจุ่มอีกพูนซื้อกระตาพูนเว้ย
หาเห็ดมาพอเห็ดก็ทำ
อุ้ย
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นข้างหลังสะเดือนนั่นข้างทาง
ดอกใหญ่ๆ
แม่นเบิดเลย แดงหมดพื้นเลย
เก็บน้ำอยู่ของใกล้โพ
พุ่นของกระตาพี่เลยเอิ้น เก็บมา ย่างยากเด้อพี่น้องปลาถึกเนาะปลาหก อันนี้จุ่มๆ
ไหนโอ้นี่แน่
เฮ้ย
อุ้ยขาป้าดได้แต่ขา
อุ้ยอลังการ
อู้นั่นไปต้องหุ่นก่อน
หลายแห้งหลายแห้งอีกคนอีกคน
ไปหุ่นก่อน
พอได้ย่างได้
โอ้ไงได้เด้อนี่ค่ะ
จนย่างสิบ่ได้พุ่นเด้อพี่น้อง
อุ้ยเต็มเดินเลยไหม
นี่เด้อ
โอ้ยยังกัดเขา
หมดแดงเนาะ
ตายข้างหลัง
โอ้ยงาม
อุ้ยอย่าวอกเลย เด้ออุ้ยมันขอหน่อยงามแห้งมันแต่ระวังไว้เด้อ
อุ้ยนี่ดิกำลังขึ้นเต็มเลยพ่อใหญ่เฮ็ดหวานบ่นี่หึ
แม่นเห็ดหวาน
น้อยๆนี่ไหม
มันแม่นแดงขี้แหละแดงขี้
แดงซี่บ่
คุณมองไว้เอาได้บ่
เอาได้จังได๋
ดอกจุ่มเลยเดี๋ยวไม่จับเลย จุ่มงามเนาะเบิ่งขาเด้อพี่น้อง
อุ้ยขา
สุดยอดแดงขี้ขาใหญ่แห้ง
ใช้หวานไงจังได
บ่แม่นมันเป็นน้อย
ยอดก็ยอดเนาะ
อู้ปาด
ขาใหญ่ดอกงาม เอาพี่น้องวันนี้ผึ้งรวมครับผม
ร่วม
ปูดขจรอยู่นี่เด้อ
มีแต่ขาอวบ
ทั้งแถบเลย ฮะพี่เพื่อน อุ้ยนี่กำลังขึ้น อุ้ย
ๆ ร่วมแล้วบ่
เอาเลยก่อนก็ได้เดี๋ยวเลย
จังจะดิ
อุ้ยงามแฮง
อุ้ยแล้วบ่เนี่ย
แกงแสบๆแมนขาขาวๆ
ขาขาวๆเลยจ้ะ
ป๊าดดูสุดยอดเลย เอาสิเลยเก็บ พี่ไต่ตองอุ้ยแม่นหมดเลยพี่
อยู่ผิดทางไหม
คุณได้ดอกนึงคุณข้างหลัง คุณ
เดี๋ยว
อุ้ยดอกไงเลยเห็นปะเออ คุณอุ้ยเป็นแถวเลยคุณคุณคุณเข้าไปในอีกเข้าไปอีกสิเดินหนาไปอีก เข้าไปอีกข้างในอีก
ไหน
อีกเดือนนานั่นซื้อนั่นพอดีเลย
เดี๋ยวเห็นอยู่เห็นอยู่
จุ่มๆ กำลังขึ้นจุ่มๆเลย ไปอีก เออถ้าพูดอีกเนี่ยนี่ซื้อมือซื้อมือนี่ต้องหนาไปเลยนั่น ปะต้องเข้าไปพุ่น พุ่นนั่นอู้ไปแถวเลยเอาพี่ก่อนซะนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเด้อสันเด้อ นี่ใส่เก็บก่อนนะครับ อู้เป็นกอเลยเบิ่งพี่น้องนี่ นี่กระจ้อนครับผมอู้ยงามคักเลย อู้ทางเสาเดือนพุ่นนี่เสาเดือนนี่แต่ผมอีก อู้หลายแห้ง
โอ้ยเหยียบมันหมด
โอ้ยหลายแห้งครับ
โอ้ยเหยียบมันหมดเลย
อู้ยหลายคัก
ป้าดโถ่
นี่ข้างในเห็นปะสองดอกสามดอกพุ่น เอาลึกเข้าไปเลย เขายากแน่เพราะว่าพื้นที่ป่าตรงนี้เป็นป่าทึบด้วยครับผม ลงมีดเด้
เบิ่งที่ล่ะ เบิ่งอ่อนซอน
เออเต็มกับมือเสาเดือนเลย
มานี่
เก็บเอาเก็บเอาเลย งานพี่น้องมันเกือบพูดกันลูก เออเอาเดือนเลยเอาต่อเกือบพูดยางมาเลยบาทนี่
แขนขาแล้ว
ของเครือลมปางงางอีกแล้วพี่น้องถ้าบ่ลมโมเมนเสาเดือนครับผม เรื่องปกติของเพื่อน เป็นยางปลาปลากุลมปั๊บหล่น ขาเพิ่นอ่อน เพิ่นเจ็บขานำล่ะพี่น้องเจ็บขาข้างหนึงครับผม ลมดุ ของกระลมของกระลมขาเพิ่นเจ็บข้างหนึงนะ ฮัด
ระเบิงขา
ดอกไงขาอวบเนาะ
นี่ดินี่ดินี่ดิ
นี่ดิกำลังขึ้น
กำลังขึ้น
โอ้ยกำลังผลต้อง
ต้องหลาย
เฮ็ดถึงอีหยังวะเขาจ้อนบ่ใหญ่แห้งแต่
เออน่ะ
โอ้ยเก็บไปผู้เฒ่าแกล้งซะเดือน
โอ้เอาเลยละ
เอาเก็บไปผู้เฒ่าแกล้ง
ขจรขจรขจร
อุ้ยเบิ่งพี่น้องไปตับเลยเนาะ
ขจรยักษ์
ขนาดเก็บมาแน่บ่ได้ทายแน่ได้อพี่น้องนี่
โอ้ยอันที่
เหลือเอาดอกได้เหลือเอาดอกได้
มองเห็นจุ่มๆใหญ่ๆนี่ล่ะ
แม่น
นี่ล่ะเพิ่นบ้าน
เห็นบ่เอ้ยพุ่นซะเดือน
ไหน
เบิ่งคนนั้นก่อนนั่น
ไหน
พี่ทั้งพี่เฮ้ย พูนข้างในพุ่นไปตะปับอยู่ เบิ่ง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 
ขจรใหญ่มาเด้อ
ตัวเต่า
โอ้ย
เต่าเต่ายักษ์เต่ายักษ์
แม่นอันนั้นวะ
เบิ่งพี่น้อง
เอาหยังคือสั่นเลย
ให้โชคให้ลาภด้วยครับผม
มันมา
ให้โชคให้ลาภทุกคนเนาะ
จับบ่
บ่
บ่อุ้ม ขึ้นไป
ดูตะกี้ก่อนพี่น้องนี่ตับตับอยู่
ยาย
อุ้ย
เตาเตาเตา
เอาคันซ้ำนี่นี่บ่จักดอกดอกนี่เต็มตาพี่น้อง เบิ่งครับผมเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยังบุ
เอาฝ่ามือใส่เบิ่งแม่สุเดือน
ก็ยังว่าเฮ็ดอันนั้น
แต่ว่าขจรเคยเห็นใหญ่ส่ำนี้บ่ครับผม
ดอกขจรยักษ์
หรือถ้าขจรใหญ่ส่ำนี้บ่แม่นแน่นอน
อุ้ยเพิ่นทั้งผีเพิ่นบ้านที่มืด
เอาแกงได้แกงได้เอาไปผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นฟันบ่ค่อยดีเพิ่นกินได้รุ่นนี้
นิ่ม
พูดข้างในอยู่เป็นตับๆเลย
เอาแม่ยาย กินแล้ว
หลายคักพุ่น โอ้เต็มตาสะเดือนอาญะบาดนี้
อืม
เต็มตาอาญะเลย
โอ้
เต็มดีๆ
แกงแซ่บแกงนัว
เรียนเต็มเลยล่ะล้นแล้ว เอาเก็บเก็บยายเก็บไปแกงเก็บไปแกงเอาปรึกษาอิหยังกันเนาะ ปรึกษาว่าอันใดใส่ดีเนาะบ่
ปรึกษาว่าดอก
ปรึกษากันว่าสิเอาหยังใส่ละเฮาเพิ่นว่า หล่นคักหล่นแน่โพด นี่ก็ตาใส่ละกลับไปรถก่อนไปหาของใส่ก่อน
ไอ้นี่
เรื่องขาลายอีหลี
อะไรไง
อู้ตรงนี้น้องเป็นแถวครับผมนี่ อ๋อตัวเลือดให้ไหนเก็บแกง
เก็บ
เอาหล่นก็ต้องใส่ให้หล่น
ไปเนี่ยจ้ะ
เอาหล่นก็เก็บให้หล่น
เป็นแดงไทยเนี่ยเบิ้ง
โอ้ย
ไทยปกเนี่ย
ป๊าดบ้านเทไว้เลยมันมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยแดงขาลาย เอาบ้านก็แกงได้เนาะเสเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้ผู้เฒ่าในบ้านเขาแกงเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดให้เฮาให้เพิ่นแกง แบ่งกันกินเพราะว่า อาหารป่าตามฤดูกาล
ผู้เฒ่าก็ว่า กิน
นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อบ่ฝนมาพอนี่ก็บ่แม่นว่าหาง่ายเนาะ
จ้ะหายากอยู่
ขึ้นสูงยางใกล้
ขึ้นมาสูงที่เราบ่ทันเฮ็ดพุ่นล่ะ
แม่นครับผมมาจนบ่ถึง
ขนาดมามือเว้นมือนี่บ่ทัน
อุ้ยแกงได้
แกงได้ค่ะ
นี่แกงได้ หล่นจนบ่มีหยังใส่ หล่นจนบ่มีหยังใส่บาดนี้ อื้อของแท้บาด
ไป
ไปลุยต่อแดงขาลายครับผมกำลังขึ้น
รู้แดงอันนั้นหรอ
แดงขาลายดิ
แดงสับ
แดงขาลายดิ
แม่นสวย
กำลังขึ้นเต็มเลย
เอาไหวบ่
เก็บเลยเอาโพด ใกล้โพด
โอ้ย
หัวก็บ่ถือขึ้นมาใกล้พี่น้องเห็นหน่อยก็เก็บเลยแหละ อ๋อเหลืองไงครับผม
อู้ขาเราเบิ่งขา
อู้ขาลังกา
อุ้ยงามอีเมนเหลืองอีหลี
เหลืองอีหลี
นี่จ้ะ
แซ่บคือกันเนาะชนิดนี้เนาะชนิดนี้
แม่นค่ะ หวาน
หวาน
นี่เหลือง
งามคักเลยป๊าดโถ
อยู่ข้างหน้าเอาเก็บดอกบ่ใหญ่ปานนี้เนาะอ้าย
บ่ใหญ่ปานนี้
แต่เพิ่นเป็นกุ้มค่ะคุณ
ปัดเก็บเลยไงแตงขี้กำลังขึ้น กำลังขึ้นจุ่มๆเลย
อุ้ยขา เดี๋ยว
อุ้ยฝุ่นเต็มเลย ไหนล่ะ นี่ใส่คุ้ม
ออกบ่ได้
เอ้า เขายากเนี่ยจังหน่อย
แม่น
อุ้ยกำลังขึ้นเลยเนาะจุ่มๆเลยแต่ขางามแฮง ขึ้นมีไหมงามๆเลยเนาะเนาะ
อุ้ยขา
ขางามแฮง แดงขี้เลยเนาะ ขางามแฮง แดงชมพูงาม
งามแฮงอ่ะป๊าด
เหลืองอีหุยครับผม
อุ้ยนี่ไหน
อุ้ยเอาซะด้วยอุ้ยงามคัก
ป๊าด
งามแฮงงามแฮงดอก
ผึ้งเขาใหญ่แต่คนอื่นบางพื้นที่เนาะ
ผึ้งหวานหรือว่าแดงชมพูเนาะ
แม่น
ป๊าดเบิ่งผ่องพี่น้องเลยหุยเลย
งามแฮงอ้ายเนาะ
สุดยอดครับผม ท่านบ่เสาเดือน เอาได้แข้ง
ท่านจ้ะ
ท่านท่านท่าน
มาผ่อมาผ่อดงอีตัน
โอ้ยอีตันอุ้ยว่ายหลายแฮงว่ายถิ่มซ้ายแฮง
ไงบ่ไงบ่ยาย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเป็นว่ายถิ่มไปกองๆเลยนี่นี่
ยักษ์ครับยักษ์อีหลี
ไผอุ้ยเพิ่นว่าเห็นยักษ์อีเบิ่งเบิ่งอุ้ยนี่เสดือนยางก้ายยักษ์นี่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 ป๊าดโถู
มันเฒ่า
ที่ละเฒ่าถิ่มหมดเลย
ให้ยายเป็ดเก็บยายเป็ดเก็บยายเป็ดเก็บ
อุ้ยยักษ์อีหลีป๊าดอุ้ยอีตันยักษ์เลยครับนี่บ่แม่นตับเต่าเด้ออีตันครับ อีตันยักษ์สุดยอดเลยใหญ่ครับใหญ่เนี่ยป๊าดใหญ่แฮงอีหลีเลยอีตันยักษ์
ใหญ่แฮง
อีตันได้นี่บ่แม่นตับเต่าเด้
โอ้ย
แม่นอีตันบ่ตับเต่าสีดำ
ตับเต่า
เต่าควายมันสีดำ
แม่นนี่อีตัน
ทีนี่
ตันยักษ์
ไว้ทั้งหน้าเพิ่นว่าเบิ่งดู
สุดยอดเลยเอางัดขึ้นเป็นก้อนเลย
เอาเลยเด้อหนึ่งสอง
อึบ
พึบอุ๊บพึบ
อีตันนี่ครับผมอีตันยักษ์
โอ้
ยบ้านเฮาก็มีอีตันยักษ์อุ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยนี่ นี่นี่
สุดยอดเลย
อุ้ยนี่อีก
นี่ดิ
นี่อีก
นี่ดิ
อุ้ยนี่อีก
อุ้ยข้างคืนก็มีมานี่
ก็มีบาทนี่
เอาแล้วพอแล้วบานี่
เลยบาท
โอ้ยเต็มมือหายะเลย
ของแล้วของดีแล้วครับ
เอามาแล้วบานี่มาแล้ว
เต็มตาเลย
ตาใส่ใส่ตามันยังเป็ดไปก่อนเด้อ
ไปไปไปโอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วสุดยอดวะนี่ขาสมแขนนี่
เอาเอาเก็บ
บ้านเฮา
โอ้ย
โพดโพแห้งเด้อ
เบิ่งขาแล้วเบิ่งขา
บ้านเฮาก็มีเด้อครับผม
เอ้ยเสียงตัดขาตั้งหอดบ้านเลย
นี่ล่ะพิกัดช่องชะง่ำครับผมบ้านเฮาก็มีเนาะ
ทางนั้นผมมีเด้อครับ
เต็มตาอัญะบ้านนี่
ของแท้
ตาใส่เด้อมื้อนี้
เอ้ยผัดกะเพราผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
สุดยอดเลยอุ้ยสะอ่อนตับเต่าพี่น้องเห็ดผึ้งอีตันครับผมมีแต่ดอกยังไงว้ายที่หมดเลยมาบ่ทันอุ้ยเสียดายเสาเดือนเอ้ย โอ้ยแม่นได้หมดนี่จะว่าแต่ตาบ่พอใส่เด้อตาบ่พอใส่เลย
ไป
หลายแห้งไหวถึงหลายแห้งไปหาดอกนุ่ม
โอ้
พอดงขาลายบานี้
มาพอโด่งขาลาย
อุ้ยคนหมานส้นเห็ด เอาเก็บเทือนก้อย อุ้ยมาทางผีเด้อ
พูดพูดพูด
เป็นปืนเลยหลายแห้ง
พูด
อุ้ยมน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 
เก็บ
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ย
เก็บไปก้อยเอาไปก้อยได้ให้มันยี่เป็ดก้อยให้กินอีก
เอาไปก่อย
อุ้ยทางหลังคุณดอกเพออยู่
โอ้ไห
พูด
พูด
เฮ้ยเป็นปืนเป็นปืนเลยมึง
โอ้ยเมียเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยนี่เนี่ย ก้อยได้ก้อยได้ก้อยได้
ก้อยแซ่บ
เอาแต่ดอกมันก้อยแซ่บ
ต้มแล้วก็ก้อยนี่
แม่นขามันบ่ต้องเอาก็ได้
อาจจะว่าแต่เนื้องัวเด้อพี่น้อง
ขาเพิ่นจะแข็งเนาะเวลาเขาก่อยเนาะ
แซ่บ แมน
แต่ว่าดอกเพิ่นนี่กรุบกรุบกรุบเลย
นี่เอาเหียไปก้อยเลยครับผมก้อยคือเนื้องัวเลย
เอาดอก
สูตรเดียวกันแบบเดียวกันครับผมก้อยคืองัวแซ่บปันหยัง
อุ้ยนี่เดี๋ยวดอกหน่อย
ไหนโอ้ยนั่นขึ้นไม่ก็มี
คนเอียงบ่กินเพิ่น
เต็มตาหยะอีกแล้ว ตับเตานั่นทะมูนั่นทะใดเนาะโอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้อง
เอียงไปหอบ
ได้ถอดเสื้อใส่เลยแล้ว
อุ้ย
ไปยังฟ้องว่าเสียงตัดขาดังหอดบานเลย ตับเตายักษ์โอ้ยตันยักษ์เนาะ
อีตันยักษ์
คือเห็นบ่พี่น้องอีตันยักษ์ครับผม เอาสรุปผลงานครับผม เบิ่งความหมาน
เวอร์ว่าง
เสียดายน้อยนึงมาบ่ทันน้อยนึงล่ะ
ตับเต่าโอ้ยอีตัน
มาเร็วกว่านี้ อีตันใหญ่
อีตันยักษ์
ยักษ์
ตันยักษ์ครับผม
เบิ่งเด้อครับ
เบิ่งแต่ละดอกอุ้ยจะเป็นบ่อยากเว้าเลย
เบิ่ง เบิ่งเนี่ย
นี่อันนี้ดอกจุ่มเนาะดอก
แม่นแม่น
นี่ดอกหนึงครับนี่
แม่นนี่ดอก
ดอกนี้ยักษ์แท้แน่นอน
แห้ง
พูด
ดี
สุดยอดคันมีใหญ่สำนีก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับผมใหญ่ดีหรอเลยนี่มันก็เป็นเห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะ
แดง
แดงขาลายแน่แดงขี้แน่
แม่นจ้ะ
สารพัดเห็ด
แดงขาลายแดงซี่
ดิน
มันแห้ง
บดดินก็มีอยู่ข้างล่าง
ผู้ละสองตาเต็มๆเลยมื้อนี้
อันนี้ยัง เห็ดอีตัน
แม่นตอนนั้นก็เห็ดผึ่งขาลาย
อ๋อ
เห็ดขาลายตัน
ขาลายเป็นอีตัน
นี่ดอกใหญ่ๆคันบ่ไหว้ก่อนเนาะคันมาพอเร็วกว่านี้
แม่นค่ะ ฝนตกใส่เนาะ
เร็วกว่า
ได้ถอดเสื้อใส่แท้ว่าง่ายๆเลย
สองมือสองมือสามมือเนาะ
เดี๋ยวถอดเสื้อใส่กันแท้แล้ว
เฮ้ยมีเฮ
แม่นมีเฮเลยล่ะ
เออสุดยอด เดี๋ยวกลับบ้านเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมื้อสิได้ไปป่าใดไปจุดใดเอาก็ว่ากันใหม่
ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ